สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆท่าน จะให้ดูปลาสวายแบบใหญ่มาก ความยาวนี้เมตรกว่า หนักเกือบ 10 กิโล ถ้ามันอ้าปากกินเด็กมันคงกินได้เลยเนาะ แต่คนที่ไปได้มาก็ไม่ใช่ว่าตัวโตอะไรมากนะ เด็กอยู่เลยอะ เด็กม.ต้น แล้วแม่เขาไม่กล้าทำ เขาก็มาขอช่วยให้ทำให้หน่อย เราก็เกรงใจ ปลามันเป็น พรไม่เคยทำปลาเป็นๆเลยอะ ไม่กล้า ก็ได้แต่นั่งมองมัน ก็เดินเข้าเดินออกในบ้าน ทำยังไงดีเนาะ จะบอกว่าไม่ทำให้ก็ไม่ได้ จะทำก็กลัวมันเป็นน่ะ สุดท้ายก็ต้องตัดสินใจทำละ แล่เอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียว ที่เหลือก็ให้ตะกวดให้แมวมันกินไป แล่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 เอาเนื้อมันอย่างเดียวเลย แล้วก็เอาไปให้เขา ล้างอะไรเรียบร้อยก็เอาไปให้เขา ยอมรับว่าทำยากมากๆเลยอะ โอ้โห เราแล่เนื้ออื่นนี่ไม่ยากไม่เหนียวเท่านี้เนาะ เพราะปลามันอายุมันนาน พอนานหนังมันจะหนามากๆเลยอะ โอ้โห กว่าจะแล่ได้ แต่ละข้าง แต่ละข้างจะลากมีดขนาด งัดเอามีดที่พี่หลวงให้มา อภิมหาคมเลยแหละ ถึงจะทำได้ มีดในบ้านลองทุกอัน ใช้ไม่ได้ ครั้งแรกเนี่ยที่ได้ใช้งานแบบเป็นจริงเป็นจัง ตั้งแต่พี่หลวงส่งมาให้เนี่ย เจอปลาตัวนี้เนี่ย โอ้โห โคตรหนังหนาเลย ไม่รู้อายุเท่าไหร่ไม่รู้ หนามาก แล้วพอเอาไปให้เขา เขาให้กลับมาอีก เขาบอก พี่เอาไปเถอะ แบ่งกันกิน เราก็ไม่รู้จะเอามาทำอะไร ไม่รู้จะกินยังไง เคยแต่กินปลาสวายตัวแบบมันไม่ใหญ่อะ ซื้อที่ตลาดเอามาแกง เอามาทำอะไรอย่างเงี้ย เอามาแกงเผ็ดส่วนมาก แกง หรือเอาไปทอดกรอบ ทำเป็นชิ้นๆเล็กๆ เป็นลูกเต๋าแล้วก็ทอดกรอบ เอามายำสมุนไพรอย่างเงี้ย พอกินได้ ถ้าให้เอาไปแกงอย่างอื่น คงไม่กล้ากินอ่ะ มันอยู่ในสระนั้น โอ้โห ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ก็เพิ่งรื้อสระแล้วมันหลงอยู่เนี่ย ตั้งแต่ผู้การคนใหม่มานี่ เขาปฏิรูปหมดเลยในนี้ทุกอย่าง ทั้งที่พักอาศัยทั้งอะไร สระเสอะกล้วยเกยริมสระริมขอบฟุตบอลอะไรหมด เขารื้อหมดแล้ว และคนที่เขาเอาแมคโครมาขุดเนาะ เขาก็เอาไปเยอะเลย ได้ทั้งปลาทั้งตัวตะกรวดที่ลงไปกินปลา เขาใช้แมคโครตักขึ้นมา ในตัวนี้มันคงเหลืออยู่เนาะ ขอบคุณนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ